สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับพระเครื่องนะครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อดินผสมผงนะครับ องค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์สมเด็จ3ชั้นนะครับฐาน3ชั้นนะครับ หูบายสีนะครับ พื้นที่จะเรียกแบบนี้นะฮะ เป็นพระเนื้อดินผสมผงนะครับ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์นะฮะสวยนะฮะ เป็นพิมพ์หายากนะครับของหลวงพ่อเลยนะครับ เป็นพิมพ์หายากเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ค่อยได้เจอกันง่ายๆนะครับ พระพิมพ์แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์โบราณนะฮะไม่ค่อยเจอนะฮะเจอน้อยนะฮะตามหนังสือด้านหลังนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระที่แท้สากลนะครับ ดูง่ายนะครับ ตามสนามมีของเก๊มีของลอกเลียนแบบนะครับ จะเช่าจะหาก็ ดูให้ดีๆนะครับ แต่เช่ากับผมผมรับประกันแท้ 100% นะครับผม นะฮะเช็คที่ไหนก็รับประกันแท้นะครับ ครับผมท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร 0837552196 นะครับพระเครื่องที่เช่าบูชานะครับจากผมไปนะครับ ทุกรายการผมรับประกันแท้สากลให้ทุกรายการนะครับ ถ้าเก๊ผมคืนเงินเต็มครับ นะครับผมแถมค่าตกใจให้ด้วยนะครับผม นะครับท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะติดต่อสอบถาม หรือว่าจะให้ผมจัดหานะครับพระเครื่องหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับรุ่นไหนให้นะครับ สามารถติดต่อมาหาผมต้าวัดไผ่ได้โดยตรงเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ